สวัสดีค่ะพี่น้องจ้า ตอนนี้นะคะ ติ๊กเตรียมโตนะคะเนาะ ใส่หมวกเตรียมโตเตรียมเสื้อผ้าเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าซุมเฮาสิขึ้นเขากันนะคะ สิไปเก็บผลไม้ป่านะคะ อันนั้นก็คือลูกมดแตเนาะค่ะเนาะ เก็บผลไม้ป่าเบิ่งเห็ดนะคะเนาะ ว่าเป็นจั่งใดแน่เนาะค่ะ เพราะตีกะปีนี้บ่ได้ไปนะคะ กะเดี๋ยวสิไปนำพี่เพิ่นนะคะ แต่ก็รอเพิ่นอยู่เนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวเพิ่นก็สิพากันออกมาฮับ ตีก็สิไปเลยมั้งค่ะ คิดว่าเนาะจ้ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวจั่งใดก็เข้าไปเบิ่งนำกันในป่าเนาะค่ะ ว่ามันจะสุกหลายหรือไป
เดี๋ยวไปนำกัน
จ้า
ราสเบอร์รี่ นี่ สุกแล้ว หอมหวานจ้ะ เก็บไปแช่แข็งไว้ ว่าจะเฮ็ดอันไหนกินค่ะ ปั่นกินเนาะ ว่าจะใส่หน้าเค้กก็ได้จ้ะ หอมหวาน แปลกนะ ของป่านี่ค่ะ มันจะ ผลไม้ทุกอย่างเนาะ มันจะแซ่บจ้ะ จะเห็นมึงว่าเขาเจ้ามาเก็บอยู่เด้ มันก็สุกไปนำทุกมื้อจ้ะ มื้อนี้สิไปเก็บมดเตแล้วก็เผื่อพ้อเห็ดก็สิเลยเก็บเห็ดไปนำจ้ะ เอาอุปกรณ์ไปนำอยู่เนาะ เก็บผลไม้ขายแล้วพี่น้อง เริ่มกันละจ้ะ มื้อนี้เฮ็ดงานแต่เช้า ชั่วโมงเดียว ชั่วโมงครึ่ง ก็เลยมีเวลาเนาะ เฮาก็สิไปเข้าป่ากันจ้ะ ของฟรีมีอยู่เต็มป่านี่ค่ะ ขยันเก็บกะได้ตังค์แล้วค่ะ นี่ หมวกมดเตมันกะสิราคาดีกว่าบลูเบอร์รี่เนาะ แต่มันสิย่างไกลค่ะ ว้าย น้อง ตกใจมั้งนะ ตัวบักใหญ่นึกว่า ที่แรกนึกว่าแต่งูจ้ะ ป๊าด นึกว่างูนอนขดอยู่ ตกใจหมดเนาะ พ่อใหญ่ก็กลับมาแล้วเนาะค่ะ ก็พอดีเลย กลับมาก็เอาลูกให้ตีเลยจ้ะ ตีก็จะได้เข้าป่า เก็บหมากไม้ เก็บผลไม้ขายละ แต่ว่าเห็ดยังบ่ได้ขายจ้ะ เพราะทันได้เก็บ ทันได้ออกหลายเนาะ ราคาเดือนสิงหาพุ้นละมั้ง ตีว่าเริ่มจะเก็บขาย ตอนนี้มันยังออกไม่เยอะ สวย ราสเบอร์รี่ ภาษานอดกะบิงกับใบ ถ้ามันสุกจัดๆ นะคะ มันจะอันนี้เด้ รสชาติมันจะบ่แซ่บ มันต้องแบบสุกพอดีนะ มันถึงจะแซ่บ ดูกระตามันก็สิออกขมๆ นะคะ ถ้าตีสมัยตะกี้ตีไปเก็บอยู่ฟาร์มเขาเจ้าเนาะ เขาเจ้าบ่เอาเด้อค่ะ ถ้าดอกว่าไอ้ลูกมันซ้ำๆ อะนะ เขาเจ้าเก็บถิ่มเลยจ้ะ หลังบ้านตีก็หลายๆ นี่ ให้มันออกคักๆ ก่อน สุกคักๆ ก่อนจะไปเก็บ ฮอดเขาเจ้ามาเก็บ <laughs> เจ้าเก็บกินค่ะ ไปย่างไปย่างมาก็มาเก็บเนาะ แล้วตรงนี้ดกจ้ะพี่น้อง ตรงนี้ดกกว่า ดกกว่า ลูกใหญ่กว่าจ้ะ นี่ สวย เห็นปะ ถ้าว่าพวง ถ้าพวงมันยาวๆ แบบเนี้ยค่ะ ติใส่เบิ่งเนาะ พวงมัน พวงก้านมันนะคะ ยาวๆ แบบเนี้ย อันนี้มันเก็บง่ายจ้ะ ถ้าพวงสั้นน่ะมันเก็บยาก อันนี้หวานจ้ะ อันนี้หวาน พี่พรก็มาอาทิตย์หน้าจ้ะ มากับเพื่อนแล้วก็ลูกสาวแฟน ว่าซั่นว่า เขาอยากมาเที่ยว มาเที่ยวเล่นนอร์เวย์เนาะ ตัวเดือนไหนเนาะเดือนสิงหาเนาะที่อาจจะเฟียเลียค่ะอุ้ยร่วง จะเฟียเลีย เก็บเห็ดเก็บผลไม้ขาย เดี๋ยวจะต้องแจ้งหัวหน้า เพราะถ้าเกิดวันนั้นเราจะเมื่อยจ้ะ เราเฮ็ดงานเราก็สิเมื่อยเราบ่อยากขึ้นเขาจ้ะ แต่เกิดว่า อันนี้เราก็ หยุดเอาจ้ะ น้องแมวลูก แมวลงมาทำไมตรงเนี้ย ลงมาทำอะไรตรงเนี้ย แมวตีแล้วเนี่ยค่ะ ตัวใหญ่ๆ ตำขมืออยู่ ปะเข้าบ้านกันมา เข้าบ้านมาแมว แมวลูกอย่าไปนะมา แมว แมวมา จะกินหนูกินหยังเสีย ไปเดี๋ยวตีเข้าบ้านนะคะพี่น้อง
คือน้ำ
นู่นจ้า
สวยด้วยนะ
หลายหลาย
เอารูปออกที่เลข
หลายหลายแดงฉ่ำเลยเนาะ ฉ่ำมากเลยจ้ะ พูดนะเต็มเลย อะไรล่ะ เออก็บอกว่าเพียบนั่นแหละ แต่มันลูกน้อยแต่ไม่เป็นไรก็เก็บค่อยๆเก็บไป
มันเยอะนะเนี่ยแต่อีกเดียว
เออมันเก็บเดียวนั่นแหละ นี่ค่ะมันสุกก็จะเป็นแบบนี้นะจ๊ะแต่ลูกเขาจะเล็ก เล็กแล้วก็เก็บเนี่ย สอง ฮะ ตะปุติปิวะ เนี่ยโอ้ยเนาะตะลิตนเนาะ เม็ดหนึ่งก็มีไหม ใช่ กินซะดอก
สุกทั้งนั้นเลยเนาะ
สุกเร็วเนาะ
มันลง ตรงนี้เดียว
นะ หมดเอาพี่วะ นี่ เก็บเร็วๆถ้าไม่เร็วจะไม่ทันเพื่อน เรากับมัวแต่ทายกันจ้ะ มัวแต่ทาย ไม่ทันเพื่อนหรอก ว่าเป็นอย่าง แต่อย่าไปเห็นแบบว่า เป็นแบบหลายๆเนาะ แบบนั่งเก็บอยู่หม่องเดียวไหม ก็สิดีเนาะ แล้วข้างหน้าจอนขึ้นไปอีกนะ มันหน่วยใหญ่เด้ข้างนี้ ไปต่ำๆบ่ บ่ พูดในของเทิงเพิ่นพี่แอน เฮ้ย ป่านี้แถวนี้ไม่มีบลูเบอร์รี่เนาะ มันจะลูกมดแต่ เอาเหรอ อ๋อ ชุบ สีสวยๆ <laughs> พี่ว่าว่าเก็บห้าแกน เดี๋ยวไป เดี๋ยวไป เอา ยังกัดข่อย สวยลูกใหญ่ๆจ้ะ มดแต่ เก็บกันมับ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  ชุบ จ้ะ มันก้มหัว
ดูคนใส่มันวะ
ใครเหยียบ ใครเดินเหยียบนะ ฮะ ลูกอันนี้ละนางเก็บไหม
คนหน้าไม่เห็นนะคะ
มดแต่ เริ่มหอบแล้วจ้า อุ๊บ ถ้านั่งนักลุกขึ้นยากครับ พูดเข้าไป เดินไปฮอดพุ่นละ นี่จ้าพี่น้องมา มาเก็บด้วยกันค่ะ เก็บเล็กผสมน้อย ไปเรื่อย เก็บไปพักไปน้ำจ้ะ ลูกมา เห็ดเหรอ กินเห็ดพิษ จ้ะพี่น้องตอนนี้ก็ เกิดสารวุ่นกันแล้วจ้ะ หลงทาง <laughs> หลงทางกลับบ้าน ไปใครมาหลายคนเนาะ หลงทางกลับบ้านจ้ะพี่น้อง เมาเด้อบัดเนี่ยตอนฟังเสียงรถถนนฟังเสียงน้ำตกอยู่ <laughs> ไป เราตามด้วยกันไปแล้ว โอ้ยยุงจะหามเจ้าสิกลางคืน ให้อามาลันให้อันนี้เข้ามา อันมารับเรา ไปจ้ะ เราหาทางออกกัน หาทางออกกันจ้ะพี่น้อง